ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนนะคะ มีใครต้องการสื่อสารกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก ไพ่อยากจะบอกอะไร ในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนมีคนต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคุณ ขอพลังงานของไพ่ ที่ต้องการจะบอก ใบนี้ออกมาแล้วนะคะ คว่ำไว้ก่อน คว่ำไว้ก่อน ถ้า น่าจะเป็น ว้าว อีกหนึ่งใบ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกในเรื่องราวของความรัก โอ้โห อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิบดาบ แล้วก็ สิบเหรียญ ขออนุญาตเปิดเลยละกัน The High Priestess Seven of Swords ในตอนนี้ในเวลานี้ต้องบอกว่าเรื่องราวบางอย่างในความรัก สิบเหรียญใบสุดท้าย สิบดาบ เจ็ดดาบ The High Priestess ขอขยาย สิบดาบ ทำไมต้อง สิบดาบ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำไมต้อง สิบ ขออภัยค่ะ ทำไมต้อง เจ็ดดาบ ทำไมต้อง เจ็ดดาบ ขยาย เจ็ดดาบสิ Page of Swords ขอขยาย สิบดาบ ขอขยาย สิบดาบ Queen of Pentacles ขอขยาย The High Priestess ขอขยาย The High Priestess The Chariot พลังงานแห่งความรักนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า คุณต้องใจเย็นๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า สิบเหรียญเกิดขึ้น ขอ ขยาย สิบเหรียญที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว The World ว้าว The World ขนลุกเลยทีเดียว สิบถ้วยด้านหลัง The Moon King of Wands สวยงามมาก ด้านหลังเป็น Queen of Swords Ace of Wands Knight of Cups ทุกคน ที่รู้สึกเลย ต้องบอกว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้ใจเย็นๆนะ ค่อยๆที่จะใช้เหตุและผลหลักการและก็ความเป็นจริง ไม่ว่าคุณกำลังคุยกับใคร คุณจะติดต่อสื่อสารอะไรกับใคร มีใครต้องการที่จะเข้ามาส่งข้อความหาคุณ ติดต่อคุณ มีข้อความจากใครบางคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่คุณรู้จักนะ หรือว่าเพิ่งเคย อาจจะรู้จัก อาจจะเพิ่งรู้จักกัน เพิ่งคุยคุยกัน หรือว่า บางท่านที่รู้จักกันมานานแล้ว มันจะเกิดในเรื่องของการติดต่อ การได้คุยกัน ได้เคลียร์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ อาจจะได้รับการเจรจาการพูดคุยนะคะ สิ่งที่กำลังจะบอกว่ามีข่าวดีจากคนไกลคนแดนไกลที่กำลังเดินทางมาถึงคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังทำให้คุณได้ได้เริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลง จะมีใครเข้ามาหาคุณ พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกันในความรักเป็นความรักครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าใครที่เข้ามาคุยเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ ตอนนี้ใจเย็นๆคุยไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาไม่ใช่ตัวจริงก่อนก่อนที่จะเจอความรักคนนั้น และสิบดาบกับ Queen of Pentacles ใจแข็งไว้ นิ่งๆไว้นะคะใช้อารมณ์ความรู้สึกในการที่เราจะ ใจเย็นๆแต่มีหลักการเหตุและผลบางอย่างในการคิดวิเคราะห์กับคนคนที่เข้ามา เรียกได้ว่าก็ไม่เปิดนะคะ ไม่เปิดหมด แต่ว่ามีการเปิดบ้าง ค่อยๆเปิดนะคะ อย่าเปิดไปทั้งหมดเลยนะ ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆไตร่ตรองนะคะ มีเรื่องสะดุดหยุดในเรื่องราวของความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ถ้า ถ้าสะดุด ถ้าหยุดอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มั่น มั่นใจไว้ว่า ว่าคนที่ใช่อะค่ะ ก็จะ จะ จะอยู่กับเรา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไป มันก็จะมีเรื่องราวเหตุการณ์ทำให้เราได้คุยกัน ได้ ได้ส่งข้อความหากัน ได้พบเจอกันอะไรแบบ แบบนั้น ได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน และคนไกลคิดถึงคุณ Queen of Cups คือเป็นพลังงานของการเติบโตในความรักความสัมพันธ์นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่ไพ่อยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์ ระยะไกล ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ระยะยาว ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่การ คอมมิตเมนต์ การ เอ่อ ได้เริ่มต้นวางแผนความรักคนรักคู่รักคู่ชีวิตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ในตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่เคลียร์อะไรกับตัวเอง ยังคง ยังคงต้องการที่จะ หาคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ได้รับคำตอบ อันนี้ต้องย้ำเลย ให้คุณโฟกัสในอนาคต ในการเปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามา เพราะว่าคุณกำลังมีใครบางคนเป็นความรักใหม่เข้ามาหาคุณให้คุณได้รู้จัก ให้คุณได้เรียนรู้ คุณกำลังได้เจอใครที่ที่อยู่ไกลจากคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นคนต่างชาติ คือหลายท่านเจอคนต่างชาติ เนื้อคู่ต่างชาติ หลายท่านเจอเนื้อคู่ที่อยู่ไกล หลายท่านเจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมกัน คู่บุญบารมีนะคะ อยู่ด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน แต่หลายๆท่านก็ได้เจอคู่ที่เขา มั่งคั่งร่ำรวย มีธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย หรือว่าการ การพัฒนาเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือว่าการทำงานมีธุรกิจเติบโตนะคะ ทั้งทาง ทั้งทางประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ จงเชื่อมั่นในความรักที่คุณตั้งไว้ ความรักรักแท้ ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับกับความรักที่มีคุณค่ามากๆ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครบางคนที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ จะมีคนเข้ามาหาคุณ สัญชาตญาณของคุณตอนนี้กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน อะไรที่ดูลึกลับ อะไรที่ดูซับซ้อน อะไรที่ดูคลุมเครือ ถอยออกมา ถอยออกมาเลยนะคะ เพราะความรักที่ดีที่คุณจะได้เจอคือความรักที่เปิดใจ แล้วก็เป็นความรักที่ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ที่จะ เหมือนกับว่าเป็นความรักที่มั่นคงถึงไม่หวือหวานะคะ อาจจะไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้โชว์ตัว ยังไม่ได้เปิดตัว แต่ว่าความรักมั่นคง แล้วก็ความรักรักเดียวใจเดียวด้วย เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นใหม่ๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ คุยแบบเป็นเพื่อนไปก่อนเลย เบสิกเลย เป็นเพื่อน เป็นรู้จักกันไปก่อนเลยนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ แล้วก็ สิบ เหรียญ The World มันเป็นการมองอนาคตในระยะยาว แล้วก็หลายๆท่านก็กำลังที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ ที่เข้ามานั่นเอง Attraction คุณเท่านั้น อย่างที่บอกค่ะ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้สัมผัสต่อไปนี้ ใครบางคนอาจจะติดต่อส่งข้อความมาหาคุณก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเขาคุยอยู่แบบนั้นไม่ไปไหนเลย ไม่นัดเจอเลย ก็ถอยออกมาเปิดใจให้คนอื่นดีกว่านะคะ แต่หลายๆท่านกำลังได้ออกเดทนะคะ Love flow to you ความรักกำลังมาหาคุณ จงมั่นใจในตัวคุณเอง คือ intuition บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่เป็นความรัก ในเรื่องของการแต่งงาน นี่คือความรักของการแต่งงานสร้างครอบครัว ว้าว Twin Flame คืออยากจะบอกว่า it will guide you it will guide you what them คุณรู้ไหมว่า คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อยากจะบอกคุณว่าในเวลานี้ตอนนี้เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณรู้สึก และถ้าคุณได้พบเจอพลังงานของ Twin Flame เขาจะไกด์ให้คุณได้ได้เข้าใจเขา ได้ได้มีมุมมองแง่คิดของ Divine Masculine นะคะ เพราะฉะนั้นคุณและเขามีอะไรที่ไกด์ซึ่งกันและกัน มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังเจอ แต่ต้องยึดหลักแห่งความเป็นจริง เราต้องเริ่มต้นจากการที่เราได้เดทสบตาแรกนับหนึ่ง อะไรที่คุยออนไลน์ อะไรที่เรายังไม่เจอ อะไรที่เราเห็นเห็นแวบๆ แล้วเรายังไม่รู้ ยังไม่รู้จัก ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้สนิทสนม อย่าเพิ่งนับ นะคะ สัญญาณของ Twin Flame ใครบางคนจะกลับมาหาคุณ ใครบางคนต้องการบอกรักคุณ Dreams มองเข้าไปสู่ความฝันของคุณนะคะ Divine Timing คุณ ขอให้คุณเชื่อในในสิ่งที่คุณคุณเจาะจงเลยว่าคุณต้องมีสเปคแบบไหน วันเวลาหรือว่า ท่ามกลางวันเวลาอะไรก็ตามแต่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับว่าคาดหวังสิ่งนั้น แต่ขอให้คุณเชื่อว่าคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณกำลังได้รับสิ่งที่เป็นความรักที่คู่ควรมากๆ Opportunity เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ Dreams มองเข้าไปในความฝันของคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับเขา มองเข้าไปในความฝันในความรักของคุณ แล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณ คุณจะได้ไอเดียจากความรัก คุณกำลังได้รับคำตอบบางอย่างที่คุณกำลังถามหาในเรื่องราวของความรักค่ะ สวยงามมากๆเลย รักแท้แห่งความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่กำลังจะเข้ามา การ commitment ในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้ขอไพ่ romance หน่อยค่ะ มีใครที่เป็นคนไกลคิดถึงคุณ twin flame คิดถึงคุณ คู่แท้คิดถึงคุณค่ะ ยังไงเขาก็คิดถึงคุณ เพราะว่าคุณอาจจะฝันถึงเขารู้สึกถึงเขา หรือคุณรู้สึกถึงเขาและฝันถึงเขาเช่นกันนะคะ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Separation Release your ex Very soon Clear energy ที่คุณอยากที่จะพบเจอ Flirt คุณกำลังได้เจอรักระยะทางไกลนะคะ หรือว่าการแยกห่างอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะกลับมาทำให้ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แค่หนึ่งท่านในนี้นะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น attraction ขึ้นสองใบ คุณดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา ขอให้คุณเชื่อในพลังงานเสน่ห์ของตัวเองนะไพ่อยากบอกว่า let's go of control issue love yourself first รักตัวเองก่อน heart to heart conversation financial and career ตอนนี้เรื่องของความรักส่งผลอิทธิพลในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เพราะฉะนั้น คุณโฟกัสการงานการเงิน โฟกัสความโสดของตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณขอ ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณกำลังตามหาความรัก รักตัวเองก่อน เคารพตัวเอง เพราะคุณจะได้พบเจอความรักที่เข้ามาเคารพคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณ นี่คือพลังงานของ Soul Con Soul Contract หรือว่า Soul Connection ที่ไพ่อยากจะบอกคุณในตอนนี้เวลานี้ ว่าใครบางคนที่เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Divine หรือจักรวาลกำลังนำความรักคนรักมาให้กับคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่ ที่อยู่ไกลจากคุณหรือว่าได้พบเจอกับเขาคนนั้นบนโลกออนไลน์ หรือว่าการเดินทางทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนี้ สวยงามมากๆ ไพ่สองใบนี้สวยงามมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นความสุข ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ Divine Feminine The Moon เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังได้สัมผัสต่อไปนี้ เพราะว่าคุณรับรู้รู้สึกถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากของทวิน หรือว่าคู่รักคู่บุญบารมีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในเรื่องราวของความรักใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตาม process ของความรักความสัมพันธ์ไปจังไปตามจังหวะช่วงเวลา timing ของชีวิตความรักด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งวันนี้สวัสดีค่ะ